สวัสดีครับ พบกับผมวิกรมกรมดิษฐ์ในรายการมองโลกแบบวิกรมนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะเพิ่มขึ้น ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีปัญหาการจราจรเพิ่มตามขึ้นมานะครับ และหากยิ่งมีเพื่อนร่วมเส้นทางหลายชาติหลายภาษาด้วยแล้ว ปัญหาต่างๆในการขับขี่ก็ยิ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในโลกของการขับขี่รถนะครับ 72% ของเส้นทางคมนาคม ขับรถชิดขวา และ 28% นั้นขับรถชิดซ้ายนะครับ ประเทศไทยของเรานั้นเลือกขับชิดซ้าย เพราะเราไปวิ่งตามพวกอังกฤษนะครับ ซึ่งประเทศต่างๆที่อยู่ในเครือจักรภพก็ขับชิดซ้ายเช่นกัน ส่วนในประเทศอาเซียนของเรานั้นมีประเทศที่ขับชิดซ้ายคือไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน แล้วก็สิงคโปร์ครับ ส่วนที่ขับชิดขวานั้นก็มีฟิลิปปินส์ พม่า ลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา ซึ่งในวันนี้ทุกคนในอาเซียน ถ้ารวมตัวกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว หากเราจะต้องขับรถไปมาหาสู่กันในทั้ง 10 ประเทศในช่วงแรกๆ คงจะมีความโกลาหลเกิดขึ้นอย่างมโหฬารเลยนะครับจนนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุกันทั่วหน้า และยิ่งเข้าสู่เทศกาลต่างๆ ก็ยิ่งจะมีปัญหามากขึ้น อย่างไม่เคยมีมาอย่างแน่นอนเลยนะครับ รวมไปถึงถ้าหากเจอป้ายจราจรต่างๆ ที่อ่านไม่เข้าใจหรือสื่อสารกันไม่ได้อย่างราบรื่น เพราะคนขับต่างๆ บางคนอ่านไม่ออกครับ ตอนนั้นบนถนนสายต่างๆ ของ 10 ประเทศ ก็คงจะเต็มไปด้วยปัญหาหลายรูปแบบนะครับ ผู้บริหารบนถนนของเราก็คือตำรวจจราจร คงจะดูไม่จืดเลยนะครับ ว่าคงจะมีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นมากมาย และยิ่งมีปัญหาเพิ่มขึ้นอีกก็คือว่าคนขับกับตำรวจครับ หรือตำรวจในโรงพักต่างๆนั้นพูดจากันไม่รู้เรื่อง อย่างที่เรารู้นะครับว่าตำรวจในบ้านเรานั้นจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถพูดภาษาอังกฤษ การจะฝึกให้คนที่อายุเกินกว่า 50 มาพูดภาษาต่างชาติคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับ เพราะว่าตำรวจไทยก็อายุเยอะ อีกทั้งมีภารกิจประจำวันมากมาย เรียกว่าแทบจะชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วนะครับ บวกกับเวลาส่วนที่เหลืออีก 2 ปีกว่าเท่านั้นเองก็จะกลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตอนนั้นนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสังคมไทยจะต้องทำยังไงกันดีล่ะครับ ผมเชื่อนะครับว่าตอนนั้นถนนสายต่างๆคงไม่เพียงพอที่จะรองรับกับทั้งคนทั้งรถที่จะต้องขับผ่านเข้าประเทศไทยอีกทั้งตำรวจจราจรก็คงยังไม่พออีกด้วยถ้าหากวันนี้เราไม่สมมุติว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับปัญหาของการเปลี่ยนแปลงสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับปัญหาก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้นอย่างแน่นอนครับอย่าลืมนะครับว่าเพราะประชาคมอาเซียนคือเรื่องของเราทุกๆคน แล้วพบกันใหม่ในรายการมองโลกแบบวิกรมครับสวัสดีครับ